เดา นี่ สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้า บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเติบจ้า โดนเติบจ้า มานี่ มาเบิ่งว่าวันนี้ได้หยังมาฝากกันจ้า มาเบิ่งไกลๆ เบิ่งไกลๆ โอ้ย สีแดง สีแดงถืกใจดีป่ะจ้า พริกนี่ 10 เม็ดจ้า พริกกำหนึ่งจ้า คิดอยากจ้า ฝนตกยังมื้อจ้า ฝนตกยังมื้อเลยเฮ็ดให้เป็นอาการลืมๆ ลิ่มๆ จ้า ไปไสบ่ได้จ้า หลายมื้อแล้ว พาเฟลิกไปย่างว่าหั่นก็ได้แล่นหนีฝนจ้า ฝนตก อู้จ้า เบิ่งนี่จ้า ผักเฮาจ้า มื้อนี้มีผักบุ้งเด้อจ้า แล้วมื้อนี้มีผักบุ้งจ้า ผักบุ้งไปได้อยู่ร้านนั้น ร้านนั้นอินเดียจ้า เขาเจ้าได้ผักมา ผักพังคือผักไทยเฮานี่จ้า หาเก๊กฮวยกันจ้า ลืมเก๊กฮวย หาเก๊กฮวยกินก่อน มาจ้า มากินนำกัน โอ้ย มาเป็นตาแซ่บเลย มากินข้าวแลงนำกันจ้า ต้มข้าวให้เฟลิกกับพ่อเฟลิกกินจ้า มาจ้า มากินข้าวนำกันจ้า แล้วมื้อนี้ขอใส่ข้าวจักคำก่อนนะจ้าเนาะ ตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งอีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่เบิ่งสีโลดจ้า เบิ่งแต่สีโลด แดงกว่าสีปากแบบนี้อีกจ้า ครับ เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อ เอามา เก๊กฮวยจ้า ใส่เก๊กฮวยไว้ โอ้ย แซ่บๆ นี่จ้า ตำกุ้งสดเด้อจ้า ตำกุ้งสดได้ เห็นกุ้งบ่ พากันเห็นกุ้งบ่ นี่จ้า กุ้งลายเสือจ้า โตใหญ่ๆ แววมื้อนี้ได้ตัดเคิ่งนะจ้าเนาะ โตใหญ่จ้า ก็เลยต้องตัดเคิ่ง มา นี่ มา แซ่บ กุ้งก็ไม่กินข้าวเลยจ้ะ กุ้งแซ่บคัก แล้วมันนี่ตัดเคิ่งนะจ้ะ เพราะว่า นี่จ้ะ เอา นี่ เพราะว่ามันโตใหญ่จ้ะ พริก ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะเด้อ เนื้อกุ้ง เนื้อกุ้ง แซ่บคักจ้ะ มา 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 กินข้าวเลยจ้ะ หิวข้าว ข้าวอุ่นๆ จ้ะ พริกสะใจก็อีหลีจ้ะ มันบ่ซื่นบ่ส่วงจ้ะ ฝนตกไป ไปไสบ่ได้ พุ่นน่ะ ผักบุ้งเนาะจ้าเนาะ บ้านเฮาแหม ตำบักหุ่งกับยอดผักบุ้ง ตำกุ้งสดจ้ะพริกกำหนึ่ง มันเป็นบ่ซืนบ่ส่วง ฝนตก แซ่บ แซ่บจนเหงื่อแตกจ้ะ สีไหม กุ้งลายเสือกรอบแซ่บคักจ้ะ เอามาเฮ็ดอันแจ่อันนั้นดีๆ แจ่กับน้ำโซดาจ้ะ แซ่บคัก แซ่บคักจ้ะ
Weather look very good, we go walk on this evening.
When?
Evening.
Can if you can.
I can.
แซ่บ
Little bit.
ไม่ได้บ้างไง
If not coming hot.
โอ้ย แซ่บ มา เก๊กฮวยแล้วก็น้ำจ้า แซ่บคักจ้ามาสดนำกันมาเบิ่งสีนำกันนะ สีเป็นตาแสบดากดีบ่ นี่จ้า โอ้ย เผ็ดจ้า พริกพริกพริก ย่านเริ่มย่านพริกก็ได้จ้าเผ็ด แซ่บปากดีจ้ะมา ไม่เขาอยู่ตัวละ เขาคำหนึ่ง จ้ำกับเขาอุ่นๆแห้งแซ่บจ้ะ ผู้ใดอยากกินตำกุ้งสด ตำกุ้งสดตำบักหุ่งแซ่บๆมาหาแววมันนี่เด้อจ้าเด้อแต่ต้องเป็นคนที่บ่กินน้ำตาลแล้วก็กินเผ็ดนะจ้าเนาะ มาหาแววมันนี่จ้ะ อุ้ยเผ็ด โอ้ยกินบ่ปากบ่ติงจักเทื่อได้จ้าเผ็ดคัก เผ็ดแซ่บหยุดบ่ได้จ้าแบบ เผ็ดแซ่บแบบหยุดบ่ได้จ้า แบบรู้ว่าเผ็ดแต่ มันแซ่บนะจ้ามันต้องกินแบบ โอ้ย แดดเริ่มออกแล้วจ้า ฝากกดไลค์ มากกะแชร์ ฝากกดติดตามให้แววมานี่นะเด้อจ้าเด้อผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะจ้าเนาะ ฝากกดติดตามให้แววมานี่นะจ้า โอ้อารมณ์ดีจ้ะมันแซ่บ ได้กินแนวที่มันแซ่บๆนี่กะ อารมณ์ดีค่ะจ้าบักฮุง โอ้ยแววมานี่ลืมเบา คาตาแสบปวดจ้ะบักฮุงแววมานี่สั่งบักฮุงมาจ้ะ ลิซ่าลิซ่า เดี๋ยวแม่น โอ้ยเผ็ดจ้าเผ็ด
Halua. Take
ขนมอย่างนั้น
strawberry cake then.
What is this?
Citrus cake.
แก้เผ็ดจ้าเผ็ด เผ็ดจนหน้าแดง เผ็ด
Mitä?
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
Full.
โอ้ยนี่จ้ะ
Too full or what?
Spicy เอ็กซ่าละจ้าคลิปนี้กะเอาเมนูตำๆมื้อนี้ได้กินแล้วจ้าตำบักหุ่งจ้าทุกมื้อตำแต่บักแตงบักแตงนะจ้าเนาะได้กินแล้วจ้าบักหุ่งได้กินสมใจแล้วก็สมใจค่ะจ้าบัดนี้เอ้ยว่ามื้อนี้ย่านจ้าตอนแรกบ่ย่านจ้าตอนแรกแซ่บเบิ่งปากว่าวันนี้โอ้ปากโปไปแล้วจ้าแฮงแต่กินน้ำแฮงแต่กินขนมแฮงแต่เผ็ดคักกว่าเก่าจ้าแฟนเอาขนมเค้กมาให้พร้อมจ้าขนมเค้กกันแม่ย่าจ้าโอ้ยกินหมดเกือบเครื่องกล่องจ้าโอ้ยแซ่บคักจ้ายังสั้นละจ้าคือเก่าจ้าผู้ใดมักกะกดไลค์กดแชร์แววมณีนะจ้าเนาะฝากคือเก่าจ้าคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะจ้าเนาะฝากกดติดตามให้แววมณีจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้แววมณีเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ้าเนาะแล้วก็สิได้รับแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของแววมณีจ้ายังสั้นละจ้าเอามาฝากไว้ซ้ำนี่จ้าในมื้อฝนตกจ้าช่วงนี้ฟินแลนด์ฝนตกจ้าอาทิตย์นี้นี่ทั้งอาทิตย์นี่ฝนตกเลยจ้าจนมาฮอดวันจันทร์จ้ามื้ออื่นนี่ 100% จ้าฝนมื้ออื่น 100% จ้าไปไสบ่ได้เลยจ้ามื้ออื่นนี่ฝนตกจ้ายังสั้นละจ้ามื้อนี้ก็มาแซ่บมาเผ็ดมาแสบท้องนำกันคือเก่าจ้าแซ่บคักอีหลีจ้าโอ้ยยังสั้นละจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า